สวัสดีเด้อพี่น้อง เช้าวันอังคารเนาะค่ะเนาะ เบิ่งอันนี้ของป้าเดือนออกฮากเต็มเลย เหลืออีกอันใบหนึ่งยังออกดอกบ่ ออกฮากบ่ออกดอก ขอโทษขออภัยเด้อ เว้าผิดก็เว้าอันนั้นเนาะค่ะเนาะ หลุดเว้าก็เว้าผิด พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ <laughs> เบิ่งนี่ ออกฮาก ออกฮาก อันคันอันใบนี้ออกฮากหลายๆ ป้าเดือนค่อยสิเอาลงปลูกเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนเอาไปลงปลูกอันนั้นแล้วล่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง อัปเดตให้เบิ่ง ให้เขาต้นใหญ่จักหน่อยก่อนเนาะค่ะเนาะ เบิ่งพี่น้อง อะโวคาโดป้าเดือน ที่ป้าเดือนเพาะใส่แก้ว ป้าเดือนเลยเอาลง ตอนนี้ป้าเดือนเอาลงแล้วเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง กำลังโผล่ออกมา กำลังโผล่ออกจากอันกาบที่เขาห่อๆ อยู่นั่นน่ะ เพราะว่าเขาเป็นกาบที่หนาเนาะ อะโวคาโดเป็นกาบที่หนา แล้วก็เวลานั่นมันก็ออกยาก ก็ใช้เวลาจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ อันนี้โผล่ออกมาหลายเติบแล้ว ป้าเดือนก็เลยให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำ อันนี้โผล่มาหลายเติบแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ป้าเดือนก็เพาะอันนี้ไว้ อันนี้เป็นทุเรียนเด้อค่ะเด้อ ทุเรียน ทุเรียนคนละพันธุ์นี่เพิ่นเอามากิน ป้าเดือนก็เลยเอามาเพาะไว้ กำลังสิขึ้นงาม เบิ่งเด้อ มันสิได้อันบรรลุเป้าที่ป้าเดือนนั่นไว้บ่ มันสิใหญ่ส่ำใด เดี๋ยวก็สิหากระถางมาเปลี่ยนใหม่ก่อนเนาะค่ะเนาะ อันนี้ที่แรกเขาขดๆ อยู่ บัดทีนี้เขาก็เลยหล่นแล้ว แนวขดๆ เขาเนาะค่ะเนาะ เขาก็เลยออกมาเป็นใบน้อยๆ แล้วกำลังตั้งต้น อันนี้ก็ออกใบแล้ว กำลังเป็นใบขึ้นมา ขึ้นมาเป็นใบหลายใบแล้ว อันนี้ป้าเดือนอะโวคาโด อันลงใส่แก้ว อันเอาไปเสียบไว้นำกันนะ ยามนั้นจั่งค่อย ยามนั้นป้าเดือนจั่งค่อยสิเอาอันขยายอันไปใส่กระถางอื่นเนาะค่ะเนาะ เบิ่งพี่น้อง กำลังโผล่ออกมา กำลังโผล่ยอดออกมา อะโวคาโดบ่แม่นเพาะง่ายๆ เด้พี่น้องเอ้ย สั่วสิได้ บางอันนี่ที่เขาซื้อมากิน เขาบ่แก่จัดจั่งซี้ เพาะเขาก็บ่เกิดเด้ เขาเน่าเลยเด้ นอกจากอันแก่จัดๆ จั่งค่อยเป็นหน่อขึ้นมาให้เฮา จั่งค่อยเป็นอันนั้น เพราะว่าก่อนสิเอาลงดิน ป้าเดือนก็เอาใส่แก้ว คือจั่งป้าเดือนเคยเฮ็ดให้เบิ่งนั่นล่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ งามคือหยังนี่พี่น้องเอ้ย กำลังโผล่ออกมา อะโวคาโดกำลังโผล่ออกมาเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็เอาใส่แก้วไว้ เอาใส่แก้วไว้ เวลาเขาป่งจักหน่อยแล้วก็จั่งค่อยเอาลงดินเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือกันนี่ เดี๋ยวป้าเดือนก็สิเอาไปลงดินคือกัน ให้เขาฮากยาวจักหน่อยก่อน เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งยังฮากบ่ทันยาวปานใด อันนี้ก็หัวตะโพ อีกใบหนึ่งก็หัวตะโพ ป้าเดือนเอามาไว้สองใบเนาะ ใบหนึ่งเขาฮากยาวแล้ว ใบนี้เขาฮากบ่ทันยาว เขาหัวตะโพฮากได้บ่ นั่นให้ฮากเขายาวจักหน่อยก่อน ป้าเดือนจั่งค่อยสิเอาไปลงปลูกให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำ สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ เด้อค่ะเด้อ อันนี้คือกันกับการเพาะพันธุ์ทางใบ ก็การเพาะพันธุ์ทางใบ นี่ล่ะ พืชชนิดนี้สามารถเพาะพันธุ์ทางใบ ขยายพันธุ์ทางใบได้ สิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ป้าเดือนเลยให้เบิ่ง อันนี้ของมัน อันนี้อะโวคาโด อันต้นนี้ก็ใหญ่แล้ว เบิ่งมัน ต้นนี้ก็ใหญ่แล้วเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนเปลี่ยนกระถางใหม่ เปลี่ยนกระถางใหม่เลยหดน้ำ น้ำเลยแฉะเลยบัดนี้ แต่ก็บ่หดอีกดอก เพราะว่าน้ำขังเดี๋ยวเขาสิตาย ต้นใหญ่ของป้าเดือนนี่ <coughs> โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ เบิ่งต้นใหญ่ของป้าเดือน พอไปว่าเปลี่ยนกระถางแหมพี่น้องแหม ต้นของเขาเบิ่ง ป้าเดือน อันใบเหี่ยวใบแห้งเบิด แต่ว่าต้นน้อยต้นแขนงเขาก็บ่เป็นหยังดอก นี่น้ำขัง ป้าเดือนก็เลยว่าสิ มื้อนี้บ่หดน้ำดอกมื้อนี้ ฝนตกน้ำขัง บ่ทันได้เอานั่นอยู่ คันเฮาบ่หดน้ำสองสามมื้อเขาก็ดูดเบิดนะ แต่ว่าเขาบ่ตายจริงดอก เพราะว่าต้นเขายังอันนั้นอยู่ ใบเขาเหี่ยวแห้งไปเบิด อันอะโวคาโดว่าแต่เฮาเปลี่ยนใหม่มันเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่ต้นแขนงเขาก็บ่เป็นหยัง ใบเขาไหม้ซื่อ เพราะว่าเขาโค่นยามมื้อคืน ซั่วป้าเดือนสิเห็นเนาะ ฮากเขาก็สิถืกอากาศแหน่ล่ะ เพราะว่าตอนเขาโค่นออกจากกระถางแต่ก่อนมันน้อยๆ บัดนี้ฮากเขาก็หลายนำ อีกอย่างหนึ่งเขาก็ต้นสูงนำ มันก็เลยอันนั่น เลยเฮ็ดให้เขา แต่เขาบ่ทันตายดอก แต่ว่าใบเขาเหี่ยวโรยซื่อ ใบของเขาเหี่ยว ป้าเดือนว่าสิตัดต้นไว้อยู่ ให้เขาแตกแขนงเอาเองเนาะค่ะเนาะ ให้เขาแตกเอง เดี๋ยวมันสิสูงเกินไป เวลาป้าเดือนย้ายมันสิยากเนาะค่ะเนาะ ย้ายมันสิยาก อันนี้ก็ฝรั่งกิมจูเด้อค่ะเด้อ นี่ฝรั่งกิมจู ยังบ่ทันเอาลงดินเด้อยาวหรอกพี่น้อง มีสองต้น ต้นหนึ่งเอาไว้ไปทางพุ้นละตายแล้วต้นหนึ่ง นี่ฝรั่งเขาว่าฝรั่งไร้เม็ด จักแม่นบ่แม่นดอก บ่รู้จักเนาะ ต้องให้มันเป็นหน่วยจั่งค่อยสิได้ ว่าสิเอาลงปลูก จักสิเอาปลูกทางใด เพิ่นก็เซาให้ป้าเดือนปลูกของแล้ว เพราะว่าของเขาเจ้า เบิ่งแหน่ ป้าเดือนปลูกจนว่าบ่มีพื้นที่แล้วพี่น้อง เห็นบ่ จนบ่มีพื้นที่สิปลูกแล้ว มันแน่น แน่นของเขาเจ้า จนเขาเจ้าบ่มีบริเวณนั่น ไปตากลมชมวิวยามมันนั่นน่ะ เบิ่งดอกกุหลาบ กุหลาบบ่ค่อยงามปานใดปีนี้ เบิ่งพี่น้องกุหลาบ แต่ว่าบ่ค่อยงามปานใด นี่กำลังดอกตูมขึ้นมา นี่ดอกตูม ดอกตูมมาหลายอยู่ อันนี้ดอกออกแล้วนี่ ออกแล้วก็บ่ปานใดเด้อพี่น้อง เป็นจั่งใด ปีนี้บ่งามคือปีนั้น นี่ อันดอกนี่ก็บ่ปานใด ดอกน้อยๆก็บ่ปานใด เขาอยากเป็นเพลี้ยแหมพี่น้องมึง นี่แหม เขาอยากเป็นเพลี้ย กุหลาบ กุหลาบอยากเป็นเพลี้ย ก็เลยบ่ปานใดเลย อันนั้นซี้ก็คือกัน เห็นบ่ เขาเป็นเพลี้ย เขาก็เลยบ่ค่อยงาม กุหลาบเป็นเพลี้ย อันนี้พอป้าเดือนตัดแล้วป่งงามๆพี่น้อง นี่ผักชีญี่ปุ่นเนาะค่ะเนาะ ผักชีญี่ปุ่น นี่ อันนั้นเพาะขยายพันธุ์ง่ายๆ ป้าเดือนตัดยอดจั่งซี้เอาไปเสียบก็เกิด เพราะว่าเขาเป็นยาง พี้ฮอยป้าเดือนเอามาเสียบไว้ ตัดแล้วเอามาเสียบไว้ กำลังเกิด กำลังงาม พุ้นเกิดหลายแล้วพุ้นน่ะ เอามาเสียบลงดินไว้เขาเกิด เขาเกิดมายามนั้นป้าเดือนก็ตัด เอาไปหมกใส่ปลาก็ได้พี่น้อง ไปหมกใส่ปลาก็แซ่บดี แต่ว่าอันนั้นกินรสชาติบ่คือกันกับอันของเฮาดอก ของอันผักชีลาวเฮาดอก เบิ่งอันนั้นบอนสีป้าเดือนมันนั่น มันเหี่ยวมันแห้งเลยพี่น้องนี่ มื้อนั้นลมแฮงหลาย บอนสีแห้งเหี่ยวเบิด บ่ทันได้หดน้ำอยู่ อันนี้ป้าเดือนเอาอันนั่นมาปลูกเด้อพี่น้อง บักม่วงไว้ทางนี้ก่อน เบิ่งป้าเดือนเอาแห้วมาปลูกใหม่ เพิ่นเอามากิน ป้าเดือนก็เลยเอามาปลูกนี่ เดี๋ยวป้าเดือนสิเอาน้ำมาใส่อีกอยู่ แห้วกำลังงามพี่น้องนะ ต้นแห้ว ให้พี่น้องเฮาเห็นนำก่อน นี่กำลังเกิด นี่ต้นแห้วป้าเดือนเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนเอาหัวแห้วมาปลูก เอามาสองหัว เพิ่นไปเอามาจากอันนาแห้วล่ะ เพิ่นเอามากิน ป้าเดือนก็เลยเอาของเขาเจ้ามาปลูกสองอัน อันนี้ถืกกิ่งไม้ถืกของป้าเดือนหักเลยนะ โอ้ย หักเลยบัดนี้ กิ่งไม้ถืกหัก กำลังสิงาม อันที่ป้าเดือนปลูกไว้ตั้งแต่หลายปี เบิ่งป้าเดือนสิให้ไปเบิ่งเด้อ ให้พี่น้องเบิ่งนำ อันนี้ก็มันคือกัน มันเพิ่นเอามาปลูกเป็นมันญี่ปุ่น ป้าเดือนก็เลยเอามาปลูกใส่กระถาง พอปลูกใส่กระถางแล้วเขางาม เขาก็เลยเลื้อยออกมา พุ้นล่ะไปบ้านป้าเดือนก็สิถกเมือบ้านไปปลูกบ้านเบิด ไปปลูกบ้านเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ต้นแฮ้วคือกันเด้อค่ะ นี่ โอ้ย ป้าเดือนบ่ได้มาเฮ็ดอันนั้น ป้าเดือนบ่ได้มาเสียบไม้เฮ็ดดีๆ เนาะ ไม้ของป้าเดือนหักเบิดแล้วเบิ่งแหน่ เอ้า ดึงผิดอันแล้วบัดนี้ นี่ต้นแฮ้วเด้อพี่น้อง นี่ป้าเดือนปลูกมาแต่ปีกายนี่ล่ะนี่ นี่ปลูกมาแต่ปีกายที่อัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่งบ่อยๆ ต้นแฮ้ว เขาสิเป็นคล้ายๆ กันกับมันต้นไหล ต้นไหลอันที่แม่ป้าเดือนเอาไปตำสาด นี่ล่ะ นี่ล่ะ เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อันป้าเดือนเอามาปลูกอันสองหัวเด้ แต่ว่าเขาขยาย เบิ่งเขาขยายออกได้ตั้งหลายนี่ ขยายได้หลาย เดี๋ยวคันป้าเดือนได้ไปบ้านเนาะ ป้าเดือนสิไปเฮ็ดอันที่ไว้ถ้าปลูกขยายพันธุ์เขา นี่ป้าเดือนเอาของเพิ่นมาสองหัวเอามาปลูก อันนั้นก็มาสองหัวเอามาปลูก อันนี้หลายปีไปจากอันหัวเดียวเลยขยายเป็นหลายหัว เขาเลยเป็นหน่อเป็นแขนงหลายเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวป้าเดือนสิเอาน้ำมาอั่วไว้ก่อน น้ำมาอั่วไว้ เป็นจั่งซี้ล่ะใบแฮ้วพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องเฮาเห็นนำ แต่ก่อนป้าเดือนบ่เคยเห็นจักเทื่อเด้ พอป้าเดือนเอาหัวมาปลูก ป้าเดือนจั่งค่อยฮู้ว่าต้นเขาคล้ายๆ กลมๆ คล้ายๆ คือใบไหล ใบไหลที่เฮามาตำสาดแหมพี่น้อง นี่ ซุมใบอันนี้เขาเน่า ซุมเก่าเขาเน่าขึ้น อันนี้แหม ใบแห้ง มันใบเน่าดอก ใบแห้ง ป้าเดือนก็บ่ทันได้เก็บออกเด้อ ป้าเดือนสิเก็บออกอยู่ใบแห้งๆ เดี๋ยวมาเก็บออกทีหลัง นี่ เขาก็เปลี่ยนใบใหม่ขึ้นมาเนาะ ใบเก่าเขาก็แห้งออกจั่งซี้แหมพี่น้อง นี่ใบเก่าเขา ใบเก่าเขาแห้ง ใบเก่าเขาแห้ง แล้วจั่งค่อยมา ป้าเดือนสิมาเฮ็ดใหม่อยู่ ตั้งหลักใหม่ๆ เอาเชือกมาล้อมใหม่ๆ เขาจั่งค่อยบ่หักลงมาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวป้าเดือนมาเฮ็ดใหม่ก่อน เขาหักพุ้น เขาแน่นมาหลาย ทีแรกหั้นอวบอวบ อวบคือหยังนี่ บัดทีนี้หั้นเขาเกิดมาหลายต้น ป้าเดือนก็บ่ได้เปลี่ยนกระถางใหม่ แล้วก็บ่ได้สักไม้เพิ่มมาอีก เขาก็เลยหัก นี่เวลาเขายาวมาเขาก็หักจั่งซี้พี่น้อง เขาหัก เดี๋ยวป้าเดือนก็สิเฮ็ดใหม่ก่อน ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ ให้กินบ่บกจกบ่ลง ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ทำมาหากิน คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา นี่อะโวคาโดป้าเดือน ใบเขา ต้นเขาใหญ่อยู่ แต่ว่าใบเขา พอเปลี่ยนกระถางใหม่ ใบเขาละเหี่ยวแห้งลงนำเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทั่วโลกเด้อค่ะเด้อ เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ Thank you you so much my friend. Thank you, thank you. See you next time. Bye. เดือนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามเนาะค่ะเนาะ สุขภาพแข็งแรงทุกคนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ ขอบคุณกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อพี่น้อง